เป็นที่ฮือฮาในแวดวงสังคมบ้านเรา เมื่อนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง “หลวง-พสุ ลิปตพัลลภ” ลูกชายอดีตนักการเมืองชื่อดัง สุวัจน์ ลิปตพัลลภ กับพูนภิรมย์ ลิปตพัลลภ ได้จัดพิธีฉลองหมั้นอย่างอบอุ่นกับว่าที่เจ้าสาวคนสวย ฝ้าย ปัทมรัตน์ มหิทธานุกร สาวสวยสะพรั่งวัย 30 ลูกสาวของดร.ปานปรีย์ พหิทธานุกร อดีตประธานบอร์ดปตท.ผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ สำหรับสไตล์การแต่งตัวของสาวรักความอิสระอย่างเธอนั้นก็เรียบง่ายสบายๆ แต่ถ้าต้องไปออกงานสำคัญ เธอก็จะมาในสไตล์เรียบหรูดูดี เหมาะกับกาลเทศะ ส่วนชุดฉลองหมั้น ที่สาวฝ้ายสวมใส่ในงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทั้งชุดไทยและชุดราตรียาว ก็บ่งบอกความเป็นตัวตนของเธอได้ดีทีเดียว Celeb Online ขอแสดงความยินดี และตั้งตารอชมพิธีฉลองมงคลสมรสของเธอ เชื่อว่างานนี้ต้องยิ่งใหญ่อลังการร่วมนักการเมือง นักธุรกิจ และคนดังในทุกแวดวง ร่วมเป็นสักขีพยานคับคั่ง เป็น Talk of the Town ของสังคมเมืองไทยอีกงานหนึ่งเลยทีเดียว